และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน ที่ค่อยๆพัดพาลมหนาวให้จางหายไป พร้อมๆกับการปิดจบเรื่องราวของเราอนิเมะหน้าเก่า เพื่อเตรียมตัวต้อนรับอนิเมะน้องใหม่ในซีซั่นนี้ ที่ได้ยกทัพความมัน ความสนุกมามากกว่า ห้าสิบ เรื่อง แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะวันนี้แอดได้คัดเลือก สิบ อันดับอนิเมะน่าดู ประจำฤดูกาล Spring สองพันยี่สิบสี่ มาเสิร์ฟให้ถึงมือเพื่อนๆกันเรียบร้อยแล้ว แต่จะมีเรื่องไหนที่ติดอันดับกันบ้างนั้น มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้เลย Let's go!
俺の顔と名前よく覚えておけ。弱いやつは俺を避けるように、強いやつは俺を見つけるように。俺は風林高校さくらはるかだ。
เริ่มต้นกันด้วยอนิเมะในสไตล์โชเนนที่ในไทยแอดก็ไม่รู้ว่ามันฮิตกันมากขนาดไหน แต่ในประเทศญี่ปุ่นต้องบอกเลยว่าปังมากแม่ กับอันดับที่ สิบ Wind Breaker
勘違いすんなボケ。弱いくせに強いと勘違いしてるやつが気に入らないだけだ。
あんたに風鈴のてっぺんは取れない。絶対にね。
は？なわけあるか。他者からはいつも拒否、否定。気持ち悪い。そんな中で一番になれたら満足できそうだから。
Wind Breaker อนิเมะในสไตล์แอคชั่นชกต่อยที่มีต้นฉบับมาจากมังงะ โดยจะเล่าถึงเส้นทางลูกผู้ชายของซากุระฮารุกะ เด็กหนุ่มมัธยมปลายที่ได้ย้ายมายังโรงเรียนนักเลงอย่างฟูริน ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์รวมของเหล่าชายโฉดเพื่อก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของคำว่ายอดชาย
เอ้ย เดี๋ยวคนดูก็เข้าใจผิด คิดว่าเป็นแนว boy love กันซะหรอก
แต่ทว่าสิ่งที่เขาคิดก็กลับไม่ได้เป็นไปเช่นนั้น เมื่อโรงเรียนฟูรินแห่งนี้ได้เป็นที่รวมตัวของวัยโจหัวใจยุติธรรม ที่พร้อมจะเสียสละเพื่อปกป้องผู้คน และบ้านเมืองของพวกเขา จนได้ถูกขนานนามว่าโบฟูริน ที่เปรียบเสมือนกับกระดิ่งลมคุ้มภัย และถึงแม้ว่ามันจะแตกต่างจากสิ่งที่ฮารุกะคิดไปมาก แต่ทว่าความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นก็กลับเป็นของจริง เตรียมพบกับเรื่องราวของการต่อสู้ที่มีค่ามากกว่าแค่คำว่าต่อยตี กับเรื่องราวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความโรแมนต์หรือก็คือมิตรภาพดีๆระหว่างลูกผู้ชาย แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเป็นวัยรุ่นโบฟูริน แบบพวกเขาแล้วหรือยัง เริ่มต้น on air ให้รับชมพร้อมกันในวันที่ ห้า เมษายนนี้เป็นต้นไป
俺はそこでてっぺん取る。
それではこれから教える一つ目の技。
これが俺の戦いの始まりだった。
และถ้า Wind Breaker ที่เราเพิ่งพูดถึงกันไปนั้น คือมังงะสายต่อยตียอดฮิตจากแดนปลาดิบแล้วแล้วก็อนิเมะที่เรากำลังจะพูดถึงอยู่นี้ ก็คงจะเป็นตัวแทนมังฮวาสายหมัดยอดฮิตจากแดนกิมจินั่นแหละนะ กับอันดับที่ เก้า ไวรัลฮิตหรือที่แฟนๆรู้จักกันในชื่อนักสู้ทูเบอร์
今までされてきたことは俺のチャンネルに上げていきます。
ねえ、ひゃくえんある？ちょっと静かにしてくれよ。俺にくれよ。
นักสู้ทูเบอร์ อีกหนึ่งสุดยอดมังฮวาในสไตล์ fighting ที่จะมาเสียดสีวงการยูทูบเบอร์จากเว็บตูน ผ่านการร่วมมือกันของสองสุดยอดนักวาด อย่างจองฮยอน และปาร์คแทจุน ที่เคยฝากผลงานระดับเทพไว้ในเว็บตูนอย่างเรื่องพาโด และรุคิซึม ด้วยเรื่องราวของยูโฮบิน หมาหัวเน่าประจำห้อง ที่มักจะถูกเพื่อนร่วมชั้นที่เป็นยูทูบเบอร์คอยกลั่นแกล้งอยู่ตลอดเวลา และมักจะใช้เขาเป็นเครื่องมือในการทำคอนเทนต์ลงในช่องตัวเองอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ยูโฮบินบังเอิญไปค้นพบกับช่องนิวทูบเบอร์ปริศนา ที่ได้รวบรวมศาสตร์การต่อสู้ไว้มากมายซึ่งมันก็ได้ไปปลุกเลือดนักสู้ในตัวของยูโฮบินเข้า จึงเกิดเป็นเรื่องราวของการล้างแค้น และเปิดโปงเหล่าคนชั่ว ที่แอบแฝงตัวอยู่ภายใต้นิวทูบ เริ่มต้นออนแอร์ให้รับชมพร้อมกันในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้เป็นต้นไป
チャンネル登録とプッシュ通知忘れずにお願いします。
これは私、小川すみれ子と口の減らない友人、足立野蓮とのささやかな友情と別れに関する記録だ。
เมืองนี้มีป้ายเตือนอยู่มากมาย กับเครื่องหมายที่บ่งบอกถึงความอันตราย ที่มาในรูปแบบของเรื่องลี้ลับ กับอันดับที่ แปด ไคโตะ โอโตเมโตะ คามิคาคุชิ หรือชื่อไทย เรื่องพิศวง เด็กสาว และเทพรักซ่อน
宿るのさ。帰り道がわからないなら案内しますよ。
悪いがこれは渡せないな。
呪い。
ええ。そして呪いは帰ってくるものです。
ここから導き出される結論は一つしかないじゃないか。
เรื่องพิศวง เด็กสาว และเทพรักซ่อน อนิเมะในสไตล์มิสทรีและพลังเหนือธรรมชาติที่ผสมผสานความเป็น comedy ไว้ได้อย่างลงตัว ส่วนต้นฉบับก็มีมาจากมังงะ ก่อนที่จะได้ทางสตูดิโอซีโร่จีมาดัดแปลงให้กลายเป็นสื่อบันเทิงประเภทอนิเมะ เรื่องราวของเมืองเมืองหนึ่งที่มักจะเกิดเรื่องเหนือธรรมชาติขึ้นบ่อยครั้ง โดยจะโฟกัสไปที่ซือเจ๊หนองโพประจำร้านหนังสืออย่างโอกาวะซูมิเรโกะผู้ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักเขียนนิยายมืออาชีพ แต่พอเวลาผ่านเลยไป ตัวของเธอก็เริ่มที่จะหมดไฟ และไม่สามารถแต่งนิยายได้เหมือนเดิม จนกระทั่งเธอได้พบกับหนังสือปริศนาเล่มหนึ่ง ที่ได้เปลี่ยนให้เธอกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง แต่ก็ต้องแลกมากับสภาวะร่างกายที่ไม่ปกติ จนเกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอด แต่ในข้อร้ายนั้นก็ยังมีความโชคดีหลงเหลืออยู่ เมื่อเธอได้รับความช่วยเหลือจากอาดาชิโนะเรน เพื่อนร่วมงานจากร้านหนังสือที่ดูเหมือนจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดาและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ทั้งสองได้มาจับคู่กัน เพื่อไขปริศนามากมายที่จะเกิดขึ้นภายในเมืองนี้ ไปพร้อมๆกับเรื่องราวระหว่างมิตรภาพที่เกี่ยวพันกับสิ่งลี้ลับที่นับไม่ถ้วน เริ่มต้นออนแอร์ให้รับชมพร้อมกันในวันที่ สิบ เมษายนนี้เป็นต้นไป
皆さん楽しい週末を過ごされたみたいですね。
委員長なんだからほら、ちゃんとして。
行き倒れ。
แวะมาเอาใจใส่เกมกันบ้างสักหน่อย กับอีกหนึ่งอนิเมะจากเกมสุดโมเอะที่พร้อมจะมาสาดกระสุนความสดใสให้กับคุณผู้ชมกันเรียบร้อยแล้ว กับอันดับที่ เจ็ด Blue Archive The Animation
シロコちゃん、こちらの方拉致してきちゃったんですか？ああ、お待ちしてました。先生、よろしく。
私たちは便利屋ろくじゅうはち。何でも屋よ。
私たちアビドス高等学校廃校対策委員会、よろしくね。
Blue Archive The Animation อนิเมะในสไตล์แอคชั่นแฟนตาซีที่ผสมผสานกลิ่นอายของความเป็น shooting ไว้ได้อย่างลงตัว ส่วนต้นฉบับก็มีมาจากเกมสุดฮอตฮิตของค่าย Nexon สู่ผลงาน Adaptation ครั้งใหญ่จาก Yostar Studio ที่จะมาเสิร์ฟความน่ารักและความสดใสของเราเด็กสาวในรั้วโรงเรียนอย่างอาบิดอส
それでは皆さん、定例会議を始めたいと思います。
เรื่องราวของคิวทอสเมืองแห่งการศึกษาที่ประกอบไปด้วยโรงเรียนหลายพันแห่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรงเรียนอาบิดอสที่ครั้งหนึ่งเคยได้เป็นสถาบันการศึกษาที่ใหญ่และทรงอิทธิพลมากที่สุด แต่ตอนนี้กลับต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ที่ทะเลทรายขนาดใหญ่ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นทำให้นักเรียนส่วนใหญ่นั้นจะต้องลาออกจากสถาบันเกือบจะทั้งหมด หรือก็แต่เพียงคณะกรรมการเฉพาะกิจทั้ง ห้า คน ที่พวกเขาจะต้องร่วมกันต่อสู้และแก้ไขสถานการณ์นี้ไปให้ได้เริ่มต้นสาดกระสุนความโมเอะไปพร้อมๆกันในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้เป็นต้นไป
俺には沈黙の魔女の呪いがかかっている。
それはあなたがここに来た目的に関係することですか？
ティナーシャ、結婚でもするか。
แม่มดตัวตนนอกรีตที่มีชีวิตยืนยาวที่สามารถชักนำได้ทั้งหายนะหรือดลบันดาลทุกความปรารถนาให้กลายเป็นจริง แต่ไงกลับกลายเป็นคำขอแต่งงานไปได้ละเนี่ย กับอันดับที่ หก Unnamed Memory
余裕で勝つぞ。
余裕で勝とう。オスカー、私ずっとずっとこの神を殴ってやりたかったんです。だから贖罪を始めましょう。
Unnamed Memory อีกหนึ่งอนิเมะในสไตล์ผจญภัย ที่ผสมผสานกลิ่นอายของความเป็นแฟนตาซี และความโรแมนติกไว้ได้อย่างลงตัว ส่วนต้นฉบับก็มีมาจาก light novel ก่อนที่จะได้ทางสตูดิโอ เอ็น จี มาดัดแปลงให้กลายเป็นสื่อบันเทิงประเภทอนิเมะ ด้วยเรื่องราวของออสการ์ องค์ชายแห่งอาณาจักรฟานซัสอันรุ่งเรือง ที่ตัวของเขานั้นครั้งหนึ่ง ได้เคยถูกแม่มดสาปแช่งไว้ในวัยเด็ก ให้ไม่สามารถมีทายาทสืบทอดได้ เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปขอความช่วยเหลือ จากแม่มดผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างทีนาชา ที่สามารถดลบันดาลทุกความปรารถนาให้กลายเป็นจริง แต่ก็ต้องแลกมากับการที่ออสการ์จะต้องข้ามผ่านบททดสอบของหอคอยแม่มดที่สุดแสนจะอันตราย และเมื่อเขาสามารถพิชิตมันได้จนสำเร็จ และกำลังจะทำพันธสัญญากับเธอนั้น ทว่าความต้องการขององค์ชายหนุ่มก็ดันแปรเปลี่ยนไป กลายมาเป็นความปรารถนาในความรักที่อยากจะคว้าหัวใจของเธอมาครอบครอง และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยสุดหวานแหวว ระหว่างแม่มดสาวสุดซึน กับองค์ชายนักตอด เริ่มต้นออนแอร์ให้รับชมพร้อมกันในวันที่ เก้า เมษายนนี้เป็นต้นไป
世の中には絶対にお客様を裏切ってはいけない仕事がふたつあります。一つは医師、薬剤師。もう一つは
เรื่องราวปัญหาชีวิตของผู้คนที่ได้ถูกสะท้อนลงบนเงาแก้ว กับเครื่องดื่มของชายหนุ่มปริศนาที่จะมาเยียวยาทุกปัญหาที่ค้างคาใจ กับอันดับที่ ห้า บาร์เทนเดอร์ คามิโนะ กลาส
バーテンダーにできることは、目の前にいるお客様に最高の一杯をお出しすること。
お客様の魂を救ったんです。今度こそ笹倉さんの一杯が。
これは師匠に教わったんです。人はバーテンダーという職業に就くんじゃない。
バーテンダーという生き方を選ぶんです。
บาร์เทนเดอร์ คามิโนะ กลาส อีกหนึ่งผลงานอนิเมะที่น่าจับตามองประจำซีซั่นนี้ กับอนิเมะในสไตล์กูเม่ที่ผสมผสานความเป็นดราม่าและปัญหาชีวิตไว้ได้อย่างลงตัว ส่วนต้นฉบับก็มีมาจากมังงะ และอีกหนึ่งจุดเด่นที่จะทำให้อนิเมะเรื่องนี้น่าสนใจขึ้นไปอีกขั้น ก็คือการที่ได้บริษัทผู้ผลิตสุราน้ำเมา อย่างซันโตรี่มาร่วมเป็นที่ปรึกษาให้กับ mood ของสุราในเรื่องนี้อีกด้วย เรื่องราวของซาซาคุระเรียว บาร์เทนเดอร์หนุ่มอายุน้อยสุดอัจฉริยะ เจ้าของฉายา Glass of God ที่ตัวของเขานั้นได้ประจำการอยู่ที่บาร์ลึกลับแห่งหนึ่งในย่านกินซ่า อย่างอีเดนฮอลล์ โดยตัวเรื่องจะบอกเราถึงปัญหาของผู้คนในหลากหลายรูปแบบ หลากหลายสไตล์ ที่บังเอิญได้เข้าไปในบาร์ลึกลับแห่งนี้ ซึ่งริวเองก็สามารถที่จะรับรู้ได้เสมอ ถึงค็อกเทลในอุดมคติที่จะช่วยปลอบโยน และชี้นำจิตวิญญาณที่สิ้นหวังของพวกเขาให้กลับมาลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เริ่มต้นออนแอร์ให้รับชมพร้อมกันในวันที่ สี่ เมษายนนี้เป็นต้นไป
いらっしゃいませ。
まさかこの日、何気なく差し出した傘が、私の人生を大きく変えることになるとは、つゆほども思っていなかったのです。
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อร่มที่ฉันได้ให้เขาไปเมื่อตอนนั้นกลับทำให้เขามาตามติดหนึบฉันในตอนนี้กับอันดับที่สี่ฮานาโนอิคุงโตะโคยโนยาไมหรือชื่อไทยรักติดหนึบของฮานาโนอิคุง
片っぽしか幸せになれないなら恋なんてこれからも絶対にしない。
二人とも楽しいのが付き合うってことなんじゃないのかな。
ホタルちゃんにもいつか絶対特別な誰かを好きだと思う日が来るよ。
いつか恋をするなら花野井くんがいいな。
เรียกได้ว่านี่ก็คืออนิเมะที่เหมาะสมกับฤดูใบไม้ผลิที่สุดเลยก็ว่าได้ด้วยเรื่องราวความรักในรั้วโรงเรียนที่ไม่ว่าใครก็คงต้องเคยสัมผัสกับมันมาก่อนส่วนต้นฉบับก็มีมาจากมังงะและก็ได้ทางสตูดิโอน้องใหม่อย่าง Eat Fish มากำกับดูแลด้านการผลิต เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงฤดูหนาวของม.ปลายปีหนึ่งเมื่อสาวน้อยวัยใสผู้ที่ไม่เคยรู้จักกับความรักมาก่อนอย่างโฮตารุฮินาเซะที่ได้บังเอิญไปพบเจอกับเด็กหนุ่มที่กำลังนั่งเศร้าอยู่ท่ามกลางทุ่งหิมะอย่างฮานาโนะอิคุงและต้นเหตุของเรื่องราวต่อจากนี้ก็จะเกิดขึ้นจากร่มเพียงคันเดียวที่ให้ยืมไปอย่างไม่คิดอะไรจนในเช้าวันรุ่งขึ้นที่เขาได้มาปรากฏตัวต่อหน้าโฮตารุอีกครั้งพร้อมๆกับการสารภาพรักกับเธออย่างกระทันหันและถึงแม้ว่าเขาจะโดนปฏิเสธแต่ฮานาโนะอิคุงก็ยังคงอาศัยลูกตื้อคอยติดหนึบเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะช่วยทำให้หญิงสาวที่ไม่เคยรู้จักกับความรักมาก่อนได้เข้าใจถึงความหมายของมันมากยิ่งขึ้นเริ่มต้นออนแอร์ให้รับชมพร้อมกันในวันที่ สี่ เมษายนนี้เป็นต้นไป
にせんにじゅうよねんしがつ放送開始。
俺はあの日からずっと人と関わるのが怖いままなんだ。
お弁当作ってきたから食べよう。また人参残したら許さないから。
はい。
よろしい。
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กหนุ่มสุดแสนจะธรรมดาจะต้องมาตกกระไดพลอยโจรกลายมาเป็นสายลับจับบ้านเล็กกับอันดับที่สามโยซากุระซังชิโนะไดซาคุเซนหรือชื่อไทยปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระ
悪く思うなよ。すべては可愛い妹のためだ。
あんたが助かる方法一つだけあるよ。あんたたちが結婚するのさ。
必ず睦美を守ってみせる。
よろしくな、京一郎兄さん。
ปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระ มากับอีกหนึ่งผลงานที่น่าจับตามองประจำซีซั่นนี้กับอนิเมะในสไตล์สายสืบที่ผสมผสานความเป็นแอคชั่นโรแมนติกและคอมเมดี้ไว้ได้อย่างลงตัว ส่วนต้นฉบับก็มีมาจากมังงะที่ได้ถูกตีพิมพ์ลงในนิตยสารรายสัปดาห์อย่างโชเนนจัมป์ก่อนที่จะได้ทางสตูดิโอซิลเวอร์ริงมากำกับดูแลด้านการผลิต
私んちスパイなの。
เรื่องราวของไอ้หนุ่มหน้าบากอย่างฮาซาโนะไทโย เด็กหนุ่มในระดับชั้นมัธยมปลายที่ดันมีปัญหาในการเข้าสังคม เพราะว่าตัวเขานั้นเคยสูญเสียคนสำคัญไป จึงไม่อยากที่จะสนิทสนมกับใครเพิ่มขึ้นอีก ก็เห็นจะมีแต่โยซากุระมุสึมิ เพื่อนสมัยเด็กเพียงคนเดียวของเขา ที่ไอ้หนุ่มหน้าบากคนนี้ยอมเปิดใจด้วย แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก เมื่อเพื่อนสาวที่แสนจะใจดีของเขานั้น กลับกลายเป็นลูกสาวสุดที่รักของตระกูลสายสืบสุดโหดเหี้ยม และความสนิทสนมที่เกินเลยนั้น ก็ได้ไปกระตุกต่อมยั่วของพี่ชายสายซิสคอน ทำให้ทางรอดเพียงทางเดียวของเขานั้น ก็คือการแต่งงานกลายเป็นเขย ให้กับบ้านสายลับอย่างโยซากุระ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่จะโยงใยไปจนถึงความจริงของเรื่องราวในครั้งอดีต ที่ครอบครัวของเขานั้นได้ประสบกับอุบัติเหตุ เริ่มต้นสืบสวนสอบสวนพร้อมกันในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้เป็นต้นไป
俺たち怪人は世界征服に来たんだ。逃げ帰るのはもうやめだ。
じゃあ手を組もう、私と君で。
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อวายร้ายตัวประกอบสุดกีกี้ที่ได้ถูกพวกฮีโร่ยำตีนกันมาอย่างยาวนาน ได้ตัดสินใจที่จะเริ่มพลิกสถานการณ์ต่อต้านขบวนการพิทักษ์โลกสุดแข็งแกร่งกับอันดับที่สอง โกโกรูเซอร์เรนเจอร์ หรือชื่อไทยขบวนการกำมะลอ
少しは考えろ、自分の役割を。
あんな反抗的な目をするなんてゾクゾクしちゃうわ。
聞いてないよこんなの。
詐欺だろこれ、おい。
僕が先に大戦隊を正します。
よし怪人、消えろ。
消えるのはお前だ、レッドキーパー。
シング進行。
ขบวนการกำมะลอ ขบวนการกำมะลอ หรือก็คือผลงานอนิเมะที่ได้ถูกดัดแปลงมาจากมังงะเรื่องใหม่ของอาจารย์ฮารุบะผู้แต่งมังงะเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าสู่ผลงานอนิเมะเซนไตในสไตล์แอคชั่นไซไฟที่ได้หยิบยืมโครงเรื่องของขบวนการห้าสีมา rearrange และปรับเปลี่ยนใหม่ให้กลายเป็นอนิเมะยุคใหม่ในสไตล์โมเดิร์นที่จะมาพลิกโฉมวงการห้าสีที่พวกเราคุ้นเคยให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
怪人が勝つ展開。
โดยเรื่องราวจะพูดถึงการต่อสู้ระหว่างขบวนการเทพมังกร ผู้ปกป้องมวลมนุษยชาติอย่าง Dragon Keeper กับองค์กรวายร้ายที่หวังจะยึดครองโลก ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็เดิมพันกันด้วยชีวิต ต่อสู้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันเรื่อยมา แต่ทว่าทุกอย่างนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นละครลิงแหกตาทั้งหมดทั้งเพ เพราะเหล่าร้ายที่หวังจะมายึดครองโลกนั้นได้พ่ายแพ้ให้แก่ขบวนการพิทักษ์โลกไปตั้งแต่หนึ่งปีก่อนแล้ว ทำให้การต่อสู้ในปัจจุบันเป็นได้แค่จำอวดหน้าม่านที่เราวายร้ายจะต้องรับบทพ่ายแพ้มาโดยตลอด ได้แต่เผชิญคืนวันที่ถูกบีบให้ยอมจำนน เป็นไม่ได้แม้แต่วายร้ายที่แท้จริง จนตอนนั้นเองที่วายร้ายตนหนึ่งได้ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นพลิกสถานการณ์ที่น่าอดสูนี้ ไปพร้อมๆกับการรุกขึ้นต่อต้านเหล่าขบวนการพิทักษ์โลกสุดแข็งแกร่ง เริ่มต้นเปิดฉากโต้กลับพร้อมกันในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้เป็นต้นไป
君の犠牲は無駄にしないよ。
二人で怪獣を全滅させよう。
二人なら怖くないね。
やっぱなるべきっすよ、防衛隊員。
行こう。
だよな、もう一回防衛隊員目指。え？
先輩。
え？
แล้วก็มาถึงอนิเมะตัวตึงประจำซีซั่นนี้ ที่เพียงแค่แอดได้ทราบข่าวว่ามังงะเรื่องนี้จะได้ถูกดัดแปลงเป็นอนิเมะแอดก็รีบล็อกหัวตารางเอาไว้ให้เลย กับอันดับที่หนึ่งไคจู Number Eight หรือชื่อไทยไคจูหมายเลขแปด
行こう。
覚悟はええか？
どれだけ通用するか見定めさせてもらおう。
ぶっ倒す。ここから先命の保証はない。
だがそれでも
オルティチュードきゅうてんはち
だからこそ
まだ戦える。
全てをかけてもう一度追うって決めた。今度は絶対諦めねえ。
ไคจูหมายเลขแปด อนิเมะในสไตล์แอคชั่นไซไฟที่มีต้นฉบับมาจากมังงะแนว dark hero ที่กำลังมาแรงสุดๆบนโชเนนจัมพ์พลัสก่อนที่จะได้ทางสตูดิโอขั้นเทพอย่าง Production ไอ จี มากำกับดูแลด้านการผลิต
これがあいつの隣に並ぶ最後のチャンスなんだ。
โดยเรื่องราวจะพูดถึงประเทศญี่ปุ่น หนึ่งในประเทศที่มีอัตราการปรากฏตัวของไคจูสูงที่สุด ทำให้การต่อสู้ระหว่างมนุษย์และไคจู ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของผู้คนในประเทศนี้อย่างสมบูรณ์ โดยจะโฟกัสไปที่ฮิบิโนะคาฟกา ชายหนุ่มวัย สามสิบ ปี ผู้ที่เคยวาดฝันไว้ว่าอยากจะเป็นฮีโร่ และเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกของกองกำลังป้องกันตนเอง ตามที่เคยได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับเพื่อนสาวในสมัยเด็ก แต่ในปัจจุบันคาฟกาก็ได้มาลงเอยอยู่ในบริษัททำความสะอาด เป็นเพียงแค่คนที่คอยเก็บกวาดซากของเหล่าไคจู แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อคาฟกาได้ถูกลอบโจมตีโดยไคจูปริศนา จนได้แปรเปลี่ยนให้ร่างกายของเขากลายร่างเป็นไคจู พร้อมๆกับการที่ได้รับพลังอันมหาศาล จนได้ถูกมอบหมายเลขให้กับการค้นพบว่าเป็นไคจูสุดแกร่งลำดับที่ แปด และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Dark Hero ที่จะมากอบกู้เหล่ามวลมนุษยชาติ จากสงครามของการต่อสู้ระหว่างทั้งสองเผ่าพันธุ์ เริ่มต้น on air ให้รับชมพร้อมกัน ในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้เป็นต้นไป
อันนี้โดนมะ
และก็จบกันไปแล้วกับ สิบ อันดับอนิเมะน่าดู ประจำฤดูกาลสปริง สองพันยี่สิบสี่ เป็นยังไงกันบ้าง มีอันดับไหนตรงใจกับเรื่องที่เพื่อนๆคิดกันอยู่หรือเปล่า หรือแอดพลาดเรื่องไหนไปบ้าง มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือไม่อยากพลาดคอนเทนต์ที่เราตั้งใจคัดสรรกันมาอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ไว้เป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลา airtime ของแอดแล้ว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ บ๊ายบาย